ครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องสถานีม่วนสตูดิโอทีวี Channel ของผมนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำ power ดีๆ น่าใช้นะครับ มีสองยี่ห้อนะครับ วันนี้ มีสองยี่ห้อนะครับ มี เอ เจ นะครับ มี เอ เจ สองแท่นนะครับ กับ Npe นะครับ Npe เป็น Npe C สองพันสอง นะครับ ส่วน เอ เจ นี้จะเป็น เอ เจ สามพัน วี แซด นะครับ ทั้งสองแท่นนะครับ ส่วน Npe นี้มีสามแท่นนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ ครับ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ Npe นี้ C สองพันสอง นี้เดิมๆทุกแท่นนะครับ เดิมๆทุกแท่นเลยนะครับ ยังไม่เคยซ่อมนะครับ Npe C สองพันสอง นะครับ เดิมๆทุกแท่นครับ ยังไม่เคยซ่อมนะครับ สองแท่นล่างนี้ผมขายอยู่ที่แท่นละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สองแท่นล่างนี้นะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนแท่นบนผมขายอยู่ที่ เก้าพันสามร้อย นะครับ Npe C สองพันสอง นะครับ แท่นบนสุดขายที่ เก้าพันสามร้อย บาทนะครับ เดิมเหมือนกันนะครับ แต่ท่านว่าทำไมถึงขาย เก้าพันสามร้อย นะครับ เพราะว่าปลั๊กเสียบเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ปลั๊กเสียบ ปลั๊กเสียบเปลี่ยนอันใหม่มาครับ แต่ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ เปลี่ยนปลั๊กเสียบมานะครับ เปลี่ยนปลั๊กเสียบมา ส่วน เอ เจ ก็แท่นบนสุดผมขายอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย บาทนะครับ แปดพันแปดร้อย บาท แท่นล่างขายที่ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ หน้าเงินขายที่ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ หน้าทองขายที่ แปดพันแปดร้อย นะครับ หน้าเงินที่ขาย เจ็ดพันแปดร้อย ก็คือ ซ่อมมานะครับ ไม่เดิมครับ เอ เจ หน้าเงินไม่เดิมครับ เปลี่ยน C กระแสไฟนะครับ แต่ใช้งานปกติครับ ไม่มีปัญหานะครับ ใช้งานปกติ ส่วนแท่นบนก็เดิมๆนะครับ ขายที่ แปดพันแปดร้อย นะครับ ส่วนหน้าหน้าเงินขายที่ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ ใช้งานปกตินะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ สวยๆเลยนะครับ ราคาก็น่าใช้นะครับ Npe มีแต่แท่นสวยๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ เบอร์โทรผมครับ หรือจะโพสต์มาที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปมานี่นะครับ คอมเมนต์ที่ใต้คลิปผมได้เลยนะครับ นี่ครับ หรือจะติดต่อที่ Facebook ผมก็ได้นะครับ นี่ครับ หรือท่านจะติดต่อที่ Facebook ของผมก็ได้นะครับ นี่ครับ Facebook ผมครับ ติดต่อที่ Facebook ผมก็ได้นะครับ นี่ครับ Facebook ชัยนรงค์คงจันทร์นะครับ หรือติดต่อที่ช่อง Facebook ของผมก็ได้นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยครับ ชัยนรงค์คงจันทร์นะครับ เข้ามาสอบถามทาง แชทก็ได้นะครับ หรืออยากได้รูปเพิ่มเติมก็ติดต่อมาที่ Facebook ผมเลยนะครับ ผมจะส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูครับ Npe มีสามแท่นนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดิมๆครับ ไม่เคยซ่อมนะครับ Npe นะครับ ส่วน เอ เจ สองแท่นนี้ แท่นบนก็เดิมๆครับ แปดพันแปดร้อย บาท แท่นล่าง เจ็ดพันแปดร้อย นะครับ แท่นล่างซ่อมมาแล้วนะครับ แต่ไม่มีปัญหานะครับ ใช้งานปกตินะครับ Npe สามแท่นนี้ยังไม่เคยซ่อมนะครับ เดิมๆทั้งสามแท่นนะครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าท่านสนใจดอกลำโพงก็มีนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ Challenger หกห้าศูนย์ นะครับ มีสี่ดอกนะครับ Challenger หกห้าศูนย์ นะครับ มีสี่ดอกนะครับ นี่ครับ Challenger หกห้าศูนย์ มีสี่ดอกนะครับ นี่ครับ มีสี่ดอกนะครับ เดิมสามดอกซ่อมหนึ่งดอกนะครับ เดิมสามดอกซ่อมหนึ่งดอก ดอกเดิมขายที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ดอกเดิมขายที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ดอกเดิมนะครับ ส่วนดอกซ่อมผมขายที่ สองพันสามร้อย บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ นี่ครับ หรือจะติดต่อที่ช่อง Facebook ของผมก็ได้นะครับ ชัยนรงค์คงจันทร์นะครับ นี่ครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ Npe ครับ